ท่านนายกเศรษฐายังไปดูบั้งไฟก็ลอยขึ้นมานะ ตรงที่ท่านยืนอยู่อาจารย์จะว่ายังไง
คือผมก็อาจจะปากไม่ค่อยดีผมก็แซวไปวันนั้นเลยว่าท่านอุตส่าห์มาก็ลูกไฟก็อุตส่าห์ขึ้นนะแต่ขึ้นน้อยจังเลยปีนี้ คือปีที่ผ่านๆมาบางทีเคยขึ้นเยอะนะ
ค่ะ
แหมคราวนี้ขึ้นน้อยแล้วผมก็บอกว่าแล้วจังหวัดข้างเคียงเนี่ยขึ้นน้อยเลย ที่เราแซวคือแซวอย่างนี้ว่าแซวเหมือนกับว่าหรือว่าเศรษฐกิจไม่ค่อยดีนะเศรษฐกิจไม่ค่อยดีหรือไฟขึ้นน้อยหรือเปล่าอย่างนี้เป็นต้นครับ
ไม่หรอกค่ะเดียนว่านะคะบางทีคนอ่ะอันนี้เดียนคิดเองนะคะบางทีเราจิตใจเราบุญกุศลเราวาสนาเราถ้าเราไม่มีโอกาสจะได้เห็นไปนั่งเฝ้า7 วัน 7 คืนยุงกัดตายก็ไม่ได้เห็นไหมคะอาจารย์
ครับก็นั่นก็คือถ้าเราเปลี่ยนที่ผมบอกไปแล้วคือว่าเราอยู่ในกรอบที่เป็นทางด้านวิทยาศาสตร์นะครับก็สนใจแค่ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นเท่านั้นเองนั้นบางคนบอกแง่ว่าอาจารย์ไม่มีบุญหรอกไม่เห็นก็ไม่เป็นไรแต่ว่าเรา
ค่ะ แสดงว่านายกเศรษฐาเขามีบุญนะ
ก็มีบุญครับ
ไปยืนตรงนั้นยังได้เห็นได้นับไหมว่าเห็นกี่เม็ด
ผมจำว่าเห็นก็ไม่เยอะนะปีนี้ครับแต่ว่า
เหรอ อาจารย์กำลังจะบอกว่าฝั่งลาวไม่มีเงินนะซื้อปืนยิงเหรอคะ
ต้อง นี่เป็นเรื่องที่เราสนใจกันมามากครับคือเราตอนนี้ข้อมูลเราถึงขนาดที่ระบุได้เลยว่าในฝั่งตรงข้ามเนี่ยที่จุดที่เราเห็นอยู่ทางฝั่งไทยฝั่งตรงข้ามเนี่ยมีหมู่บ้านอะไรบ้างและหมู่บ้านพวกนี้เป็นเป้าหมายของเราได้ชัดว่าเขาน่าจะยิงเขาน่าจะยิงแต่เขาน่าจะยิงตามประเพณีแล้วพอเราทำข้อมูลเนี่ยอย่างผมไปดูเองเนี่ยก็บอกว่ามันจะประมาณ10
ค่ะ
นัดนะถ้าเขายิงนะมันก็งบประมาณก็มีแค่นั้นแต่ในอดีตที่ผ่านมาช่วงที่เคยมีการส่งเสริมการท่องเที่ยวเยอะๆ
เขาอาจจะยิงเยอะใช่ไหม
ตอนช่วงที่พลพิสัยขึ้นมาเยอะเนี่ยขึ้นมาเป็นร้อยเลยแล้วพอพิสัยเริ่มไม่ค่อยมีคนไปรัตนวาปีไทยก็ไปขึ้นที่รัตนวาปีขึ้นเยอะเลยเรายังโชคดีแล้ว
เรียนถามอาจารย์หน่อยสิคะถ้าเรารู้ว่ามันเป็นการยิงปืนแล้วก็ใส่อีกกระสุนพิเศษพวกเราก็ทำกันเองยิงกันเองก็ได้นี่คะทำไมไม่ให้ชาวบ้านแถวนั้นเขาทำเองล่ะ
นายกยังเห็น ก็มีคนพูดเยอะว่าอาจารย์ไปยิงโชว์ให้หน่อยสิอะไรเงี้ยครับก็อย่างที่หนึ่งก็คือว่าของพวกนี้ผิดกฎหมายคือผมเนี่ยสมมติผมไปหาปืนมาได้นะหากระสุนอย่างนี้มาได้นะมันกลายว่าผมมีอาวุธสงครามในครอบครอง
ก็ไม่สมควร
แล้วผมไปยิงเนี่ยก็ถึงยิงฝั่งไทยนะบางคนบอกยิงที่น้ำเจ้าพระยาได้ไหมผมยิงปุ๊บเนี่ยผมโดนจับแน่นอนเพราะถือว่าผมมาทำผิดกฎหมาย
แล้วเราก็ไม่ได้ต้องการจะไปยิงเพื่ออะไรเพียงแต่แค่เราจะพิสูจน์ว่าอันนี้มันเป็นวิทยาศาสตร์
ใช่ใช่ครับ
เท่านั้นใช่ไหมคะทีนี้เดียนถามหน่อยสิคะประชาชนบางคนก็เข้าใจไปแล้วบางคนก็มีความรู้สึกไม่ค่อยปลื้มกับสิ่งที่อาจารย์กำลังจะมาพูดต่อให้เป็นความจริงเดียนอยากให้อาจารย์มีโอกาสสื่อสารกับคุณผู้ชมที่ชมรายการนะคะว่าการเชื่อเรื่องแบบนี้มันต้องอยู่บนพื้นฐานของวิทยาศาสตร์ด้วยไหมจะครึ่งครึ่งไหมหรือยังไงเดียนกลับเรียนเชิญอาจารย์ค่ะ
ใช่ ครับยินดีครับก็คือว่าถ้าเป็นเรื่องของการที่เราพูดถึงปรากฏการณ์แปลกๆในธรรมชาติใช่ไหมครับแล้วเราคิดว่าปรากฏการณ์นี้เกิดจากอะไรถ้าเราคิดว่าเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดจากสิ่งลี้ลับและคุณเชื่อจริงๆคุณศรัทธาจริงๆเนี่ยไม่มีใครแตะโดยส่วนตัวผมไม่แตะอยู่แล้วก็คือคุณสามารถเชื่อต่อไปได้มันเป็นความสวยงามของวัฒนธรรมท้องถิ่น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าเมื่อไหร่เราคิดว่ามันเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติธรรมชาติกระทำมันต้องมีคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์ได้แล้วเราก็มาค้นหากันว่าคำอธิบายไหนที่มันถูกต้องอย่างเช่นของเรื่องบั้งไฟพญานาคนี่ชัดเจนมากว่าคำอธิบายเดิมที่เราใช้มาตลอดเลยเรื่องลูกแก๊สเนี่ยมันใช้ไม่ได้แล้วเราก็มาค้นหาวิธีการกันเพื่อพิสูจน์กันนั้นโจทย์ผมตอนนี้คือว่าตกลงมันขึ้นจากน้ำไหม ย้อนไป10 ปีที่แล้วเนี่ยมีแต่คนบอกว่าขึ้นจากน้ำหมดเลยมันอาจจะมีแค่บางลูกกระสุนมาปนๆเข้ามาแต่วันนี้เราผ่านมาเนี่ยเรามีการตั้งกล้องถ่ายรูปเรามีการลงไปพื้นที่ไปดูเรากระตุ้นให้คนในท้องถิ่นที่เคยไม่เชื่อเราเนี่ยก็ถ่ายเองทำเองดูเองแล้วก็กลายเป็นว่าตอนนี้ข้อมูลคือ
ไม่ได้ขึ้นจากน้ำ
ส่วนใหญ่หรือแทบทั้งหมดมันไม่ได้ขึ้นจากน้ำมันกลายเป็นว่าแล้วตกลงมันยังเหลือไหมไอ้ที่บอกว่าขึ้นจากน้ำถ่ายมองด้วยตาเห็นเราอยากเห็นตรงนั้นเหมือนกันเราจะได้ไปคิดต่อแต่ณขนาดนี้ข้อมูลที่เรามีหลักฐานที่เราได้เนี่ย
เห็นภาพจุดอยู่บนฟ้าหมดเลย
มันเป็นแสงขึ้นมาจากฝั่งตรงข้ามหมดเลยหาได้เลยมาจากหมู่บ้านไหนแล้วมันก็ขึ้นกับเรื่องของความสอดคล้องเรื่องวันออกพรรษาว่าเป็นวันที่มนุษย์เป็นผู้กำหนดเมื่อมนุษย์เป็นผู้กำหนดแล้วมันขึ้นตามมนุษย์กำหนดเนี่ยมันก็น่าเป็นมนุษย์กระทำแต่เราก็ยังเปิดช่องครับให้คนก็ช่วยกันค้นหาข้อมูลเพิ่มครับ
ไม่เป็นไร ประเดี๋ยวอีกไม่นานความจริงก็จะปรากฏเมื่อเราศึกษากันไปเรื่อยๆ
ครับผมใช่
นะคะ <laughs> ชอบรายการของเดียนไหมคะถ้าชอบ Subscribe สิคะแล้วก็ติดตามค่ะแล้วก็อยากดูรายการของเดียนตอนที่ผ่านมาไหมคะนี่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 เอ้ยเต็มไปหมดเลย